เฮีย record ไม่ทันละอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ DY ฮะ DY กับอาวุธเทพอ่ะอธิบายก่อนอาวุธเทพคืออะไรคือเป็นของกิจกรรมนะฮะของเทพกิจกรรมนะครับผมมีแจกเป็นอาวุธหัวกำไลสร้อยไอ้เหี้ยชี้ผิดทุกอย่างเลย นะฮะหูกำไลสร้อยประดับจริงๆมันมีขนทองไอ้มันมีเข็มขัดด้วยแต่ไม่ได้แลกมามีหัวแล้วก็อาวุธนะฮะอาวุธเนี่ยเป็น Master Palladium นะครับผมบูตตันคิดาครับคิดาบูตตัน option เป็น crit rate คิดานะครับผม crit rate 1คิดา2 x6 DY 15 สองข้างเลยนะครับแล้วก็ขนทอง20กำไลป้ายวน2ข้างสร้อยป้ายวน1ข้างแล้วก็หูป้ายวนอีก2อันบอกเลยยังไงก็ผ่าน บอกเลยยังไงก็ผ่านนะจุดๆนี้นะฮะไปไม่รอแล้วลุยเลยรอบแรก คือขอ test ให้แม่งชื่นใจแค่นั้นแหละ ขอ test ให้มันชื่นใจอ่ะ ตอนนี้เวลา 4:25 นาทีนะฮะ 4:25 หวานเจี๊ยบกูบอกเลย สวัสดีครับในที่สุดใบเปลี่ยนอาชีพก็มาปรบมือสิครับครับผม ผิดอันขอโทษ มาสักที มาสักทีมาสักทีนะ มาสักทีนะมาสักทีนะฮะ โอเคจัดไป ตึงไหมฮะเกมนี้โหบอกเลยว่าโคตรตึงไอ้น้อง ขอโทษนะพี่ผมขอ ห้าวไปนิดนึง <laughs> ผมบอกเลยว่าโคตรตึงฮะ เดี๋ยวลดเสียงนิดนึงเสียงดังไปหน่อย บอกเลยดีจัดจัดดีกว่านี้พลังใบก็ไม่มีแล้ว ผมบอกเลยว่าออร์แกนิกครับผม <laughs> บอกเลยว่าที่นี้ออร์แกนิกจัดจัด ยศ1,800ทำง่ายเลยแบบนี้เวล130ลงใจเขียวบูสามเองสบายใช่ครับใช่ แล้วก็สำหรับใครจะทำยศก็ทำได้นะของดีอยู่ ยศรวม1,800อ่ะ อย่างดีอย่างดี บอกเลยว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ บอกเลยว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ นี่พอดีเลยเราจัดชามบอก7มาพอดีสบายแล้วมึงงานนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคไปต่อฮะ อาวุธใส่ลงวอได้ไหมครับไม่ได้ครับผมเป็นที่น่าเสียดายใส่ลงวอไปตบคนแถวนี้ไม่ได้ฮะ ซึ่งเป็นใครเพราะข้างกูไม่มีใครเลย <laughs> ใส่ลงไม่ได้ครับแต่บอกเลยแค่ลงวันลงดันก็หวานเจี๊ยบแล้วครับคุณเถอะ หวานกว่านี้ก็ริมฝีปากผมแล้วนะฮะ เอาดิบอกเลยวันนี้ดีจัดๆอายุอารมณ์เหมือนสมัยที่เกมเปิดใหม่ๆแล้วแม่งโคตรดีด บอกเลยว่าโคตรเด็ด ดีดที่ผ่านเหมือนแดกม้ามา <laughs> รอเสียตังค์กับโซนโฟก่อนเดี๋ยวลองเกมนี้โอ้โหอยากจะบอกว่าเมื่อเช้าเพิ่งทำของโซนโฟด้วย และเพิ่งทำของลงโจ๊กเกอร์ one hit ได้อีกต่างหาก และประเด็นคือตกเย็นมาอย่างนี้กูเอาเวลาไหนไปฟาร์มโซนโฟ <laughs> นั่นแหละ แล้วกูลืมแปลงไอ้สัส อย่าบูทก่อน เดี๋ยวปิด auto ทำเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ยแล้วเนาะ เกือบไปเกือบไป สวัสดีพี่อภิชิตเจ้าสวัสดีครับผม เฮ้ย โอเช่เอ้ยอย่าคือกูขออย่างเดียวมึงอย่าปิดแผงนะ <laughs> อย่าผิดแนวทางนะไอ้สอง มึงผิดแนวทางบรรลัยเลยนะเส้นทางในการจบดันของกูเนี่ย ต้องดีดจริงแหละโอ้แม่งดีดจริงพี่ ดีดจริงดีดชิบหาย ดีดชิบหายบอกเนี้ย เมื่อตอนใหม่ไปกินซิลเลอร์กับแม่ไม่รู้แม่ใส่กัญชาให้หรือเปล่า กัญชาหรือมาไม่รู้ดีดชิบหายเลย โอ้ อ๋อ แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยไม่ได้ลงนานหลอนชิบหายเลยว่ะ คือทุกทีลงแต่โซนโฟไงตอนนี้คือแบบโอ้โหไอ้ตายแต่ชาย มีความงงๆนะ คือปกติเราเล่นโซนโฟแล้วก็จะใช้เป็นลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาใช่ไหมแต่พอมาลง Cabal เชี่ย แม่งหลอนแล้วหลอนหนักกว่าคืออะไรหลอนหนักกว่าคือไอ้เชี่ยมอนบางมาก โอ้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบกว่าเธอค่ะ ย้ายเบ็ดตัวหลักมาวอแล้วเก็บไม้เลเวลยาวๆจัดไปครับผม จัดไปจัดไป จัดมาดิไอ้น้อง มาดิครับก็มาดิครับ ตรงเนี้ยมึงต้องผ่านได้แล้วอ่ะบอกเลย โอ้ยแต่อัดของแม่งเป็นแสนจริงว่ะ แสนสาหัสด้วย40 วิเหลือๆ40 วิเหลือๆ คือกูเดินไม่ตรงสักทางอ่ะตอนเนี้ย10 ชั่วโมงเอาจริงๆนะ10 ชั่วโมงเนี้ยโกยาวๆอ่ะ โกยาวๆเลย อ่ะ20 วิออกมาจะลูกสมุนจ๋า นี่แหละนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะจ๊ะ แค่นี้แหละที่พี่ต้องการไอ้น้อง โอ้ยหวานเจี๊ยบว่ะ หวานเจี๊ยบว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บสองแป๊บโหบอกเลยแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บสองอ่ะ ติดแบบนี้บันหลังไม่ขายให้ละขายให้เถอะ นะขายให้ผมเถอะนะ ผมสัญญาผมจะดีกว่านี้ <laughs> ผมสัญญาผมจะดีกว่านี้นะฮะ ขออนุญาตไม่ใช้ไอ้บัฟนี้นะเพราะดูทรงไม่น่าคูดาวทัน ดูทรงไม่น่าคูดาวทันนะฮะโอ้เธอหวานเจี๊ยบ โอ้เธอหวานเจี๊ยบบอกเลยหวานเจี๊ยบ ควรรีช่องด้านหลังก่อนหรือด้านหน้าก่อนดีครับไม้เลเวล หมายถึงด้านบนหรือด้านล่างอะหรอ ยังไม่ต้องรีครับอัปเดตไปก่อนค่อยๆเติมไปทีละช่องไปเรื่อยๆ คือจากใจคนที่ก่อนจากใจคนที่รีเพื่อจะเอา option มาใช้งานอ่ะอยากจะบอกว่าไม่ต้องรีบ เปิดช่องให้หมดก่อนครับเปิดช่องให้หมดก่อนแค่นั้นพอ เปิดช่องให้หมดก่อนแล้วค่อยมารีย้อนหลังทีหลัง ค่อยมารีย้อนหลังทีหลังดีกว่าครับ ยังไม่ต้องรีบรีตอนนี้เราแค่รีสุ่ม option เพื่อเปิดช่องพอ ถ้าสมมุติเราเปิดช่องเต็มแล้วแต่ว่าเลเวลค่า Divine Power ไม่ถึงตอนนั้นเราค่อยมารีสายล่างเพราะสายล่างจะได้ damage เยอะกว่า ตอนนั้นเราค่อยมารีเขาตอนนั้นเราค่อยมารีนะ ถึงตอนนั้นแล้วค่อยมารีนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ผมจะบอกเลยถ้ามี X มอไซค์แม่งแจ่มว่ะ แต่ได้ไม่มีครับ โหหวานเจี๊ยบแบบมึงเอ้ยกี่เลย กี่นาทีวันเนี่ย กี่นาทีครับเนี่ยฮัลโหล ไม่แรงเลยว่ะเอาอันใหม่ กี่นาทีครับเนี่ย งูบูท่าโคตรคุ้มใช่ โคตรคุ้มอะแจมแจมเลย โอ้บอกเลยสวัสดีทุกคนนะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Cabal ทุกท่านนะใครที่เพิ่งมาใหม่ฝากกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะ จะได้มีกำลังใจในการดีๆแบบนี้ต่อนะฮะ ฝากหน่อยขอฝากหน่อยนะฮะ ขอฝากหน่อยขอฝากหน่อยโหคนดูตั้ง67ไลค์แค่7คนโอ้แย่แล้ว แย่แล้ว คนดู67ไลค์แค่7ท้อว่ะไม่ดีดดีกว่า โอ้จบแล้ว หมดแล้วผมหมดแรงแล้ว ดีดไม่ออกแล้วไลค์แค่7เองคน ไลค์แค่7ห่อจบแล้ว ทำงานก่อนครับอาจารย์รอฟาร์มโซนโฟโอเคเจอกัน ไว้เจอกันครับไว้เจอกัน กด2ทีแล้วขอบคุณมากพี่ <laughs> น่ารักมากขอกอดสักทีสิ โอ้ยเวลาเหลือๆตีตัวอะไรต่อเดี๋ยวตัวนี้เหรอ โอ้ตีตัวนี้ต่อโอ้จะบอกเลยไม่ต้องตีก็ได้ครับ บอกเลยไม่ต้องตีก็ได้หรือจะตีดีไม่ต้องตีดอกเวลาไม่พออยู่แล้วตรงนี้ wave นี้เวลาไม่พออยู่แล้ว wave นี้เวลาไม่พออยู่แล้ว เดี๋ยวรอ wave ต่อไป โอ้แต่บอกเนี่ยทรงเนี้ยคือจบได้สบายสบายอะครับ จบได้สบายสบายเลย กัญชามาเหรอดิเชีย <laughs> กัญชาไม่ได้มาแต่หมามาจ้ะพี่จ๋า <laughs> หยอกหยอก <laughs> โอ้บอกเลยงานนี้ของโคตรดี ของดีจัดจัดกดได้สองที่ขอบคุณครับผม อย่าให้เจอแถวบ้านนะ จะเอารถชนที่ตายเลย แสบคอ โอ้แต่บอกเลยนะตอนอยู่หอเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ ตอนอยู่หอใช้เสียงอย่างนี้ไม่ได้นะเขาด่านะ พี่ครับ พี่ครับไอ้ห้องเฮียนี่แม่งดีดเฮียอะไรไม่รู้ครับพี่ มาดูอาการมันหน่อยครับ เรียบร้อยโดนหิ้วออกจากห้องเลย หวานเจี๊ยบ เล่นอย่างเงี้ยเล่นได้อยู่แค่ที่บ้านนะขึ้นไปไม่ได้ เล่นอย่างงี้ไม่ได้นะเราก็จะเป็นแบบหนุ่มมาดขรึมนะอยู่ข้างบนนะ แต่อยู่ที่นี่คือสบายสบายไงเต็มที่ก็แม่มาตบหัว มึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเบาๆหน่อยสิ <laughs> เฮ้ยจะว่าไปเบอร์3อะไรวะ โอ้เบาจัดเลยเหี้ย เบาจัด เดี๋ยวนะนี่คือเราลง wave 9นะฮะเราลง9 wave นะสำหรับ DY มาดู DY กันหน่อยอะมาดู DY กันหน่อยตอนนี้เราลงไป9 wave นะครับได้เศษมาทั้งหมด300เศษนะฮะณตอนนี้นะ มากกว่าของเดิมนะครับมากกว่าของเดิมที่เราลงกันอยู่เนี่ยประมาณ50เม็ดนะตอนนี้นะ อ่ะ60เม็ดแล้ว กำลังจะ70เม็ดแล้วรอแป๊บ เชดโดบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอ่ะเธอ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบว่ะ บอกเจี๊ยบเจี๊ยบ อย่าตัดยางนัชชานะใช่ปะวะ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> ผมกดรายงานไปแล้วหนึ่งทีดีมากขอบคุณนะ <laughs> แย่แหละ ก็แย่แหละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันต้องไปตรงนี้ดีกว่าลืม15 นาทีฮัลโหล15 นาทีนี่คือยังไม่หมดเวลานะฮะ อันนี้คือบอกเลยว่าเราตีเพียวๆพอใช้แค่บัฟลดคินะฮะ บอกเลยแค่นี้พี่ก็ไปได้ ไม่จำเป็นจะต้องแอดแอมดูเบตใดๆแค่นี้พี่ก็ไปได้ แค่นี้เป็นพอ แค่นี้เป็นพอแล้วตรงนี้ก็ evasion ปะวะถ้าจำไม่ผิดต้องใช้ยาหลบ ถ้าจำไม่ไผ่อะไรล่ะ ตรงนี้ต้องใช้ยาหลบไอ้ห่าเอ้ย เพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่มี Amber Charm Amber Charm มันดูดซับ damage ไงพอเราไม่มี Amber Charm งานเนี้ยถลุงตูดกูแล้ว นะถลุงตูดแล้วดังนั้นเราต้องใส่ ไม่ใส่ไม่ได้ เอาไปเลยเด็กเผื่อไว้สักอันนึงเผื่อแม่งทะลุมา เผื่อมันทะลุมาเผื่อมันทะลุมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าหลบมาฮะ เอามาก่อนเดี๋ยวตีตัวขาวก่อนแล้วค่อยตีตัวฝั่งตัวแดงนะ จัดขาวก่อนฮะจัดน้องขาวก่อนนะฮะ บอกเลยว่าสะบัดสะบือสะบือสะบัดจัด ใช้เวลาต่อรอบเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ20 นาทีนะฮะ โอ้แต่หนักว่ะไอ้เหี้ย หนักนะหนักนะไม่ใช่ไม่หนักนะตรงนี้หนักมากนะ สาหัสใช้ได้เลยอ่ะโอ้โหเจ็บจัด แต่เวเลดิกยังไม่แตกนะเวเลดิกยังไม่แตกนะฮะ เวเลดิกยังอยู่นะตอนนี้เวเลดิกยังอยู่นะ เวลาเหลือ30 วินะฮะ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เวเลดิกยังไม่เสียนะเวเลดิกยังไม่เสียนะฮะ แต่เจ็บจัดตรงนี้ขอถอนแบตก่อนเลยฮะ โอ้โหเวเลดิกหมดไปหนึ่งครับผมและเรียบร้อย Final Stage ครับผม Final Stage แต่บอกเลยว่ากว่าจะปาตรงนี้ได้แม่งเกือบเป็นเปรต เจ็บชิบหาย สอนยืนจุดตั้งแต่ wave แรกหน่อยครับอาชีพเบสเดี๋ยวลงให้ย้อนหลังนะครับ แต่จุดที่กอนใจบอกอ่ะอันนี้คือสามารถใช้ได้ทุกอาชีพนะสายดาบก็ได้หรือสายเวทจะเอาไปใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาดิครับเอาดิครับ เอาดิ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 โอ้บอกเลยว่า easy มันต้องตีอะไรก่อนวะซ้ายขวาเหรอ โอ้มาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โห มาอีกเอามาอีก380 87 89 90โอ้โหมาดิครับ สุดยอดและสุดท้ายกล่องท้ายครับผม425เศษ428เศษ เอาเด้จบได้แบบสบายใจครับ บอกเลยว่าจบได้แบบสบายใจครับโอ้ easy easy